หยุดพักสักครู่เพื่ออยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ทำสมาธิเชื่อมมิติพลังเดิมแท้ภายใน ทำในทุกวัน ช่วงตื่นนอนตอนเช้าและก่อนนอน ซึ่งเป็นเวลาที่ดีที่สุด ก้าวต่อไปค่ะ อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ เพราะเราเกิดมาเป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวเราค่ะ เปลี่ยนโลกภายในของเราค่ะ ใช้หัวใจใช้ความสุขนำทาง เมื่อโลกภายในเปลี่ยนโลกภายนอกของเราจะเปลี่ยนตามค่ะจงเพลิดเพลินกับคำพูดทรงพลังต่างๆ ในหนังสือมหัศจรรย์ที่มีชื่อว่าปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาเล่มนี้ คำพูดทรงพลังต่างๆ ในหนังสือเล่มนี้ ช่วยปลูกความเชื่อสวมการเป็นให้กับคุณค่ะ แค่คุณปฏิบัติทุกวัน self-talk พูดกับตัวเองบ่อยๆ ซ้ำๆ ให้คำพูดนั้นลงลึกไปในจิตใต้สำนึกของคุณ และให้ตัวเราคิดอย่างจิตเศรษฐี ด้วยใจที่มีแต่ความรักความเมตตา ฟังเสียงหัวใจตัวเอง หยุดฟังเสียงของคนอื่นนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุด ใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วยความสุข ร่าเริง สดใส เบิกบาน มองโลกในแง่ดี บนพื้นฐานความเป็นจริง ตั้งเป้าหมายและลงมือทำมันให้สำเร็จ มอบโอกาสดีๆ ให้ตัวเองในการสร้างชีวิตใหม่กันนะคะ ชีวิตของเรา เราเป็นผู้สร้าง เราเป็นผู้เนรมิต จิตวิญญาณที่มองเห็นโอกาสในการสร้างชีวิต มักเนรมิตทุกสิ่งให้เป็นไปได้เสมอตัวฉันเป็นนักแสดงนำมาเป็นบทละครชีวิตของฉันให้ผู้อื่นมองเห็นว่า เพราะฉันเป็นแบบนี้ ฉันประพฤติตนแบบนี้ เพราะฉันมีจิตวิญญาณแบบนี้ ชีวิตของฉันจึงหลุดออกมาจากความขาดแคลน พลิกดวงชะตาตัวเองขึ้นมาใหม่ ด้วยการมูเตลูบูชาตัวเอง นี่คือผลลัพธ์มหัศจรรย์ของฉัน เปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในร่างเดิมราวกับปาฏิหาริย์ และนี่ผลลัพธ์มหัศจรรย์ของฉันอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวได้ในงานแต่งงานของเธอ ดุจดังจักรวาลได้จัดสรรไว้ให้ฉัน และนี่คือผลลัพธ์มหัศจรรย์ของฉัน ดึงดูดคู่รักศักดิ์สิทธิ์เข้ามาได้อย่างมหัศจรรย์เหนือความคาดคิด ดุจดังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดเตรียมของขวัญชิ้นนี้ไว้ให้ฉันนั่นเอง และนี่คือผลงานมหัศจรรย์ที่พีคสุดของฉัน ได้ค้นพบอาชีพมหัศจรรย์ในการเขียนหนังสือมหัศจรรย์ เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการเปลี่ยนชีวิต และแต่งเพลงพลังบวกสร้างแรงบันดาลใจ ฉันมีหนังสือมหัศจรรย์ทั้งหมด ห้า เล่ม เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ได้ตีพิมพ์และวางจำหน่าย และปัจจุบันฉันแต่งเพลงได้ทั้งหมด แปด เพลง นอกจากนี้ยังมีผลลัพธ์ที่เป็นมหัศจรรย์อีกมากมายที่เข้ามาในชีวิตของฉัน แค่ฉันมูเตลูบูชาตัวเอง ด้วยการรักตัวเอง เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตามเบลล่าตัวแม่แห่งสายมูเตลูบูชาตัวเองได้ทุกช่องทางนะคะ เพื่อนำเคล็ดลับในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตัวเองเปลี่ยนไปตลอดกาล สนใจหนังสือปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาเล่มนี้ สามารถแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมฟรีคอร์สออนไลน์เรียนได้ทันที